สวัสดีครับผม เอา มื้อนี้กะ สวัสดีครับ โอ้ย ลูกชายหล่าครับ มาใส่หนูครับมื้อนี้ มาอยู่อำเภอบรบือครับ จังหวัดมหาสารคาม ก็เลยเอาบ่วงมานำครับ เอาบ่วงมาหลายปานใดลูก นี่ครับ บ่วงดีดนะครับ ของเกษตรกรอารามบรรทุงครับพี่น้อง เอามาประมาณ 100 นะครับ 100 นิดๆ อ่ะ มันจะเป็นไหน มันนี่มีตัวบ่ครับ เดี๋ยวจะไปใส่ ไว้ได้ยามให้พี่น้องเบิ่งจักรอบแลงครับ บ่ได้ยามนำ เอาจังได๋กะไปเบิ่งหมายกันครับบัดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรกันครับบัดนี้ เพราะว่าสิบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วครับ มันเริ่มดีใช้เวลาหลายครับ ต้องฟ้าวๆ หน่อย อ่ะ จังได๋กะติดตามกันครับผม อย่าเพิ่งเล่นลูก อย่าเพิ่งเล่น เดี๋ยวพ่อพาซ้ำตอกมาแลง โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกัน หนูครับผม ทั้งฮูทั้งแปวพี่น้อง โอ้ สายนี่ไหม สายนี่แม่นเบิดเลยติลูก สายนี่เลยติ โอ้ งามงามงามครับ ครับ บ่ทันมีคนรบกวนครับ เพิ่งเกี่ยวข้าวไปมือบางมื้อสองมื้อนี่ครับ อ่ะ ช่วงนี้ก็เลือกตั้งครับ เขาเจ้าบอกยากยากอยู่ที่หาเสียงหาหยังครับ อันนี้ครับ ไม้ครับ ข้างกันแท้นะครับ เพิ่งเกี่ยว ตรงไหนลูกหลายๆ อ่ะ ของพุ่นติ อ่ะ พูดแล้วครับ ทั้งลูกหลาว่ามีฮูพะนะ ผมสิใส่ไปนี่ จักข้างล่างนี่จักสี่ห้าอัน ข้างบนนี่ครับ ใส่ข้างบนแล้วเป็นแถวหนึ่งแล้ว อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่กันต่อ มา พี่น้องครับ เป็นนาผมเองนะครับ นาข้าวผมเอง ไปถึงนู่น สุดนู่นเลยครับ นี่ก็สุดนู่น นี่ไปนี่ ขึ้นไปสวนครับ อ่ะ มื้อแลง อาจจะตัดเป็นสองคลิป หรืออาจจะบ่ตัดก็ได้นะครับ จะ คันบ่ตัดมันก็เลยยาวเกินนะครับ ผมจะถ่ายเฉพาะ จะถ่ายเฉพาะนะครับ ตัวที่มันติดนะครับ ถ้าตัวใดบ่ติดก็ดีข้ามๆ ไปนะครับ เพราะว่าคลิปมันอาจจะยาวเกินไป อาจจะใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ กับใส่บ่วงดีดครับตัวนี้ประมาณ 100 กว่าๆ อยู่ตรงนาเจ้าของครับ เพิ่งเกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าวออกมื้อวานมื้อก่อนนี้ นี่ครับ ใหม่ๆ ครับ ฮอยแลนงามๆ เอาจังได๋กะมื้อแลง ถ้ามีตัวก็สิถ่ายเบิ่งนะครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา รอบแลงครับ ย่างเลาะจะเข้ากันพี่น้อง สิถ่ายให้เบิ่งเฉพาะตัวใดที่มันถืกนะครับ ตัวใดยิงแล้วจังซี้นะ เพราะว่ามันใช้เวลาเกิน หลายเกินไป มันก็ล่มเดี๋ยวมันจะออกบ่ละหนูมื้อนี้ โอเคครับ ไป พยายามไปเบิ่งบ่วงนำกัน มาแล้วครับพี่น้อง ถืกแล้ว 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 ถืกแล้วลูก ถืกแล้ว มา เอา เอา เร็ว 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 เดี๋ยว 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 แม่ง ห้อยคอตรงแรงเลยพี่น้อง ห้อยตรงแรง ตรงแรงเลยพี่ โอ้ย ดิ้นแล้ว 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 เห็นปะเห็นปะ อ้าวยกจับลักขึ้นมาจับลักขึ้นมา ถอดลักมาแล้วพอดีถอดพอดีปลดเอาโอเคครับมาแล้วแต้มแรกครับผม ยกโบดู โอเค
ตายแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาลูกแล้ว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  ดินแล้วดินแล้วดินแล้วไม่เจ้าพี่น้องเอา อีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว สวยงามเลยว่ะ นี่มาอีกแล้วครับ รุ่นเดียวกันเลยว่ะ
มันสิออกวะล่ะ
เดี๋ยวพอเออลงหน่อยมาเด้อ เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวยำแต้มต่อไปครับผม แต้ม3ครับพอลุงเอามาแล้วตัวหนึ่ง เป็นไปใส่ที่หนึ่งครับเอา มาเอาจะได้น้องบัดนี้เนาะใส่เดี๋ยวนี้
เอาถิ่มลงในนี่รถน่ะ
ใส่กันเลยดี เอาใส่เอา3แต้มเลยพี่น้องมาแล้วเอา
เอามา
ถือนะ
มันอยากถือมันดิกัดเขามันดิกัดลูกถือดีๆบ่ได้หักเขียวเด้
ถือดีๆแล้วไม่เสียหอก ถือดีๆ
เราพี่น้อง ตายค่าบวงเลยครับ โอ้เสียดายของเลยปะ ตายค่าบวงครับอ่อนๆอยู่ โอ้เสียดายเลยปะไม่อยากให้มันตายด้วยครับคานขั้ว เอาลูกเอาปลดเอา โอ้
บอนตาย
ตายแล้วตายแล้วเอาโอเคครับเดี๋ยวไปต่อไปครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้วได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว เฮ้ยล่ะ นี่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  เอา เรียบร้อยอีกหนึ่งครับ เรียบร้อย โอเคครับขออนุญาตปลดก่อน เราจะจับลูกจะจับเราปล่อยพ่อเอง ดิ้นแล้วพี่น้องดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้วเอา กินเข้าไป เอาเรียบร้อยครับ มาอีกหนึ่งแล้วครับ ยังอย่างคุณ โอเคครับขออนุญาตเก็บนะครับบัดนี้ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นี่เรียบร้อย เต็มที่ได้ระบบครับเอาอื่นเสาจะค่อยรวบยอดทีเดียวเลยพี่น้อง โอเคครับเรียบยอดทีเดียวเลยเนาะ เอาอีกตัวครับ จุดเดิมเลยครับพี่น้องถือลูกครับบัดนี้ เอาลูกก็เอาครับ จงไว้ว่าไรครับ กัดเข่ากัดยังวัด โอเคครับตอนนี้ก็ ไปเบิ่งแต้มต่อไปเลยครับ ดิ้นดิ้นแล้วครับดิ้นดิ้นแล้วครับพี่น้อง ดิ้นดิ้นเมื่อกี้นี่โอ้ ใช่แล้วมันลดแล้วติ เอ้ายังอยู่ครับยังอยู่ หนูออกจากคอครับ เรียบร้อยดี เอ๊บ ใช่ละออกมานี่ออกมานี่ เรียบร้อยครับไม่เข่าเอวเลยพี่น้อง จัดกันให้น้องป่านนี้เนาะ เอาทำได้กัน เอาผมปลดขอปลดก่อนครับป่านนี้ โอเคครับปลดก่อนเนาะ เสียงหลักดินพี่น้อง หลักดินก็เรียบร้อยสิครับ เรียบร้อยดี เอา มีความหมานอยู่ ขอให้หนูวิ่งครับขึ้นเนี่ย โดนครับผม บ่วงดีดเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งครับ ติดตามช่อง YouTube ลูกพี่เขาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวติดตามแต้มต่อไปเลยครับพี่น้อง สรุปยอดกลางคืนครับ รอบกลางคืนได้ รอบแรกได้ห้าตัว รอบสองได้อีกสี่ตัวครับ เป็นเก้าครับวันนี้ รอบกลางคืนได้เก้าแล้ว อ่ะ มื้ออื่นเช้ารอเบิ่งผลอีกรอบหนึ่งครับ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง อากาศเย็นๆ ครับ เช้านี้ ออกสายๆ กันหน่อย พอได้ภาพงามๆ เนาะครับเนาะ อ่ะ ไปยามกันครับพี่น้องบัดนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับเด้อ จากช่องอีสานพรานสปอร์ตครับ ไปยามนำกันครับพี่น้องบัดนี้ สวยแล้ว อ่ะ นี่ครับสภาพยามมื้อเช้า ไฮ่ทุ่งนา จอดนอนนี่ครับ คืนนอนทั้งที่หน้าครับ อ่ะ เป็นไง มันที่มีโตบ่ รอบเช้า ไปพี่น้องครับ นี่ครับ สภาพของไฮ่ทุ่งนายามเช้า อากาศเย็นๆ หนาวๆ ครับ อะไร ปึ๊บ โอ้ อันนี้นิ่งนะครับพี่น้อง อ่ะ ผมสิถ่ายเฉพาะหลังที่มันถืกนะครับเด้อ เพราะว่ามันจะบ่ได้ใช้เวลาหลายนะพี่น้อง อ่ะ โอเคครับ ถ่ายให้เบิ่งแต่ไอ้ตอนตั้งแต่อันที่มันถืกหนู มันจะใช้เวลาเยอะเกินไปนะครับ อุ้ย ลม อุ้ย อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง เอาพี่น้อง เอาแล้ว ถืกแล้ว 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 โอ้ เป็นลูกหนูครับ เป็นลูกหนู เป็นลูกหนู เอา นี่ มีตัวอยู่ เออ ทางไหนวะ เอา โอเคครับ ไปกันต่อครับ สิถ่ายเบิ่งทางหลังที่มันถืกเด้อ โอ้ย อากาศเย็นๆ ครับ ลูกชายบ่ให้มานำดอก ยังเป็นไข้ครับ ขอเก็บครับผม เห็นยางดีดๆ พี่น้อง หนูอิหยังถืก โอ้ย ของแท้บ่พี่น้อง หนูซิ่งกะถืกครับ เป็นไหน มันครับพ่อครับ บ่วงเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งพี่น้อง โอ้ หนูซิ่งกะถืก ของแท้เลยครับ เลียนแม่งเลย เอา โอเคครับ ไปกันต่อ <laughs> ปลดก่อนเด้อ เอา พี่น้อง พี่น้อง หลักยุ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 กครับ ยึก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  ขาดก่อนเถอะเนาะ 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 ฮึดฮึดยึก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  ละ กัดมือผมซะ โอ้ย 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 ขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วตัวนี้ ขาดเถอะเนาะ ขาดเถอะเนาะ สละ เดี๋ยวผมจับก่อน โอ้ ขาดอีหลี โอเคครับ เรียบร้อยอีกหนึ่ง เอ้ย เอา มีตัวอยู่ครับ หลุดมือผมเมื่อกี้นี่ หลุดมือฟาดพื้นปั๊บรถ เอา โอเคครับผม ไปต่อพี่น้อง ยังไงล่ะพี่น้อง หน้าปากรูเลยครับ สวยงามไหม ออกมายังไง เอา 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 วิ่งออกไป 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 อึบ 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 โอ้ย เรียบร้อยครับ รออีกหนึ่ง ขออนุญาตเก็บนะครับ อุ้ย บ่เห็น ขออนุญาตเก็บครับผม สวยงามครับผม ไปต่อครับผม เอา มาอีกหนึ่งแต้มครับ เอา หอยข้อเลยพี่น้อง ใส่พี่ครับ บ่วงใส่เปีย หอยต้องแรงต้องแรงเลยเปีย มีแต้มอยู่ครับ ยังหมานอยู่ ยังหมานอยู่ อันนี้ก็ลั่นเด้ เฮ้ย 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 เฮ้ยล่ะ เฮ้ยล่ะ พี่น้อง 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 เอา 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 เอาล่ะ เรียบร้อยครับ จอนแสงยังไงครับ ฮึบ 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 นี่ มีตัวอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวจังใดก็พยายามให้มันแล้วก่อน จั่งค่อยสรุปยอดนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ไปนำกันครับอันนี้ สรุปผลงานครับผม สรุปผลงานเช้านี้กะ เทิง <laughs> กลางคืนกลางเว็นครับ กลางคืนกลางเช้า ยกขึ้นสูงๆ ลุกสูงๆ ยกขึ้นสูง ได้ 14 แต้มครับผม ได้แต้มรวมได้ 14 แต้มครับ ก็ดีปันพี่ปันน้องกินแล้วครับวันนี้ อันหนาวไหมพี่ ขอบคุณครับ อีสานพรานสปอร์ตครับ เบิ้มหน้าวังกับชอปเปอร์หน้าวังครับผม ขอบคุณครับ